แต่รู้จักพี่พลจากรุ่นน้องคนหนึ่งที่เคยสอนตันเทรดค่ะ เออแล้วก็เขาก็แนะนำตอนนั้นตอนนั้นเหมือนกับเทรดทองแล้วก็ เหมือนกับยังไงเดียเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยน้องเขาก็แนะนำว่าเออไปดู YouTube พี่พลสิ อืมก็เลยลองเข้าไปดู ค่ะก็รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกว่า ก็พูดเข้าใจง่ายดีอะไรเงี้ยอืม ก็ลองฟังมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าถูกจริตก็เลยลองก็ฟังมาเรื่อยๆค่ะก็เลยรู้จักพี่พลจากนั้นอืม <laughs> ตามไปดูเพจแต่ว่าไม่ได้แกะ <laughs> เพราะว่า หนูไม่รู้ว่าหนูหนูหนูทำไม่เป็นเออแล้วก็แต่ว่าคือหนูตามไปดูเพจพี่พลดูเวลาแบบไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งแล้วก็ ถ้าหน้าเพจในเพจพี่พลก็รู้สึกว่าทำไมคนนี้ถึงเข้าได้ เข้าแล้วมันพุ่งเลยทุกทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ค่ะก็สนใจอืม ก็ ที่ตันเลือกพี่พลจริงๆตันต้องบอกว่าตันก็ดูหลายๆที่เออนี้ตันเลือกพี่พลเพราะว่า คือมันเหมือนเรามีคนที่ รุ่นน้องคนนั้นเขาเคยเรียนกับพี่แล้วอะแล้วเขาบอกว่าคนเนี้ยคือตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ก็เชื่ออยู่แล้วไง <laughs> เชื่อด้วยแล้วก็แบบพอไปฟังคลิปเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า คนนี้น่าจะสอนเข้าใจง่ายเออแต่แล้วคนอื่นแต่ไม่เคยเห็นรีวิวจาก จากคนใกล้ชิดอะไรเงี้ยแต่ก็เลยไม่เชื่อเออ พอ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 เรา รู้ว่ารุ่นน้องเราเรียนแล้วไม่ได้โดนหลอกนะอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ทำได้ดีเขาก็เก่ง ขึ้นด้วยเราก็เลยอยากเป็นบ้าง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าต้องคนนี้แหละต้องเรียนกับคนนี้แหละอะไรเงี้ยค่ะอืม คือ ปีที่แล้วเนี่ยตันเริ่มเข้ามา เล่น Forex เมื่อก่อนเมื่อตันเรียนตันเรียนเทรดหุ้นมานานแล้วแบบมาสิบปีอะไรอย่างนี้แล้วแต่มันก็ไม่เคยดีอะคือมันรู้แต่แบบทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเทรดจริงรู้สึกว่าหุ้นไทยมันไม่หนุกเลยมันยากมันไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยก็หยุดไปพักนึงแล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ เมื่อปีที่แล้วก็เริ่มมาเทรดทองก็เข้ามาเทรดกับโบรกแล้วทีเนี้ยโบรกเขาก็จะมีชอบแบบ คือเขาก็สอนนะเขาก็มีคลาสสอนแต่ว่าคือทีเนี้ยเวลาเขาสอนเนี่ยเขาจะ ยังไงดีอะมันสอนแบบกว้างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะส่งมีห้องซิกเขาก็จะส่งซิกมาว่าอะ เข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะเข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะทุกวันทุกวันทุกวันเงี้ย แล้วรู้สึกว่ามันไม่ยั่งยืนนะเพราะว่าพอเข้าเข้ากับเขา มันก็ต้องออกตามเขาด้วยออกก่อน ก็ผิดหมายความว่าไม่เชิงผิดมันก็อาจจะผิดทางหรืออะไรแต่บางทีเขาก็บอกผิดทางไง แล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบเทรดหนูรู้สึกว่าหนูชอบเสี่ยงชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบ <laughs> ชอบชอบอะไรที่มันตื่นเต้นเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าอยากจะยั่งยืนมันควรรู้ตัวรู้ด้วยตัวเองไงหมายถึงว่ามันควรเข้าใจด้วยตัวเองแล้วก็ ไม่ต้องพึ่งคนอื่นเออ มันถึงจะเป็นเทรดเดอร์ได้อย่างยั่งยืนเงี้ยก็เลยอยากจะ มาฝึกกับพี่อืม อืมแล้วก็ อ๋อแล้วที่ผ่านมาก็คือขาดทุนเพราะว่าไปเชื่อซิกคนอื่นเนี่ยแบบเยอะเป็นโอ้เยอะ เยอะแล้วเนี่ยค่ะยังพอร์ตก็ยังมีติดอยู่ด้วย <laughs> ก็เลยใช่ ก็เลย ก็เลยไม่เอาละก็เลยรู้สึกว่าจะต้องรู้เรื่องตั้งแต่แรกให้ได้อะไรเงี้ยอยากทำเองให้ได้ค่ะอืม คือตอนที่ฝึกกับพี่พล หนูรู้สึกว่าหนูเข้าใจพื้นฐานตั้งแต่แรกมากขึ้นว่ามันคืออะไรเออแล้วก็พอเข้าใจมากขึ้นก็เข้าคมขึ้นคือคมหมายความว่าคมกว่าเดิมก่อนที่จะเรียน win rate ตอนที่ฝึก back test ฝึก forward test ก็ก็ หนูว่ามันก็ดีขึ้นนะ หนูว่ามันดีขึ้นสำหรับหนูแล้วอะอืม ก็คือ มันแล้วมัน หนูชอบตรงที่มันทำให้เข้าใจว่าทำไมตรงนี้ถึงต้องเข้าถึงไม่เข้าอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกรอรู้จักจิตวิทยาอะไรเงี้ยมันได้เวลาแบบอยู่หน้าจอเสียงพี่พลก็จะ <laughs> ลอยมา ตลอดเวลาว่า อะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับกลัวโดนดุด้วยค่ะแล้วก็เหมือนพอเหมือนพอฟังคลิปพี่ซ้ำๆพูดซ้ำๆมันมันเข้าใจไปเองแล้วพอฝึก ฝึกเยอะๆมัน มันเหมือนเราเข้าใจอ่ะเออหนูรู้สึกว่ามันมันดีกว่ามันยั่งยืนมันน่าจะติดตัวไปได้นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม มันทำให้ อ๋อสิ่งสำคัญคือมันทำให้รู้สึกว่า ต้องไม่โลภมากต้องเข้าประมาณนี้เหมือนกับว่าอย่า เอาเอาเอา เขาเรียกว่าอะไรนะกำไรทุกวันจำถึงกำไรไม่เยอะแต่ก็ให้กำไรทุกวันอะไรเงี้ยดีกว่าหนูชอบข้อนี้มากเลยเพราะเมื่อก่อนรู้สึกว่าต้องถือยาวๆ เออแล้วก็ จะโลภอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าหลังจากเรียนกับพี่อ่ะ มันได้ mindset แล้วก็ได้เทคนิคเยอะ เยอะมากอืม อืม ถ้าเป็นที่อื่นที่ตันเคยเรียนมาสมมติที่โบกที่โบกอื่นหรือที่อาจารย์อื่นเขาก็จะไม่มีการบ้านให้ทำ หมายความว่าเขาก็คือจะสอนเป็นเนื้อหาใช่ไหมคะเป็นเนื้อหาแล้วก็ เหมือนให้เราทำความเข้าใจเขาอาจจะมี template มาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันไม่ได้ทำการบ้านส่งมันไม่ไม่ไม่ได้มีการแบบเออเข้าไปเรียนแล้วพี่พลโค้ชส่วนตัวว่าเออทำการบ้านมาแล้วเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เรียนรู้ว่าเราพลาดตรงไหนหรือผิดตรงไหนอ่ะคือมันไม่รู้จุดอ่อนของตัวเองอ่ะมันไม่แล้วมันก็พอได้ได้ฟังของเพื่อนด้วยมันก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้ เราก็เคยเข้าแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืมหนูหนูชอบระบบนี้นะหนูรู้สึกว่า คือพอมันได้ทำกันบ้านมันได้มีประสบการณ์ด้วยตัวเองมันมันจำได้มากกว่าค่ะ เพราะว่าคงไม่มีใครมานั่งสอนคนอื่นแบบ เนี้ยอืมแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยค่ะอืม ซึ่งดีนะพี่หนูว่าดีดีดี หนูเข้าทุกไม้เลยที่หนูรู้สึกว่ามันต้องเข้า <laughs> ที่ผ่านมาคือ รู้สึกว่าอ๋อพอพอพอ buy เสร็จแล้วแล้วมันถึงจังหวะที่ลงมาก็ sell ต่อคือคือขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยเป็นเข้าวันหนึ่งหนูเข้าเป็นแบบ สามสิบไม้ได้มั้งแล้วเข้าไม้ละแบบคือบ้ามากเข้าแบบแล้วมันก็มีผิดทางนู่นนี่นี่อะไรเงี้ยสุดท้ายวันหนึ่งเหมือนจะได้เยอะนะหนูเคยได้วันหนึ่งแบบเยอะมากแต่พอเสียก็เสียเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าตรงนี้คือปัญหาหนักเพราะว่ามันไม่เข้าใจจริงๆว่าต้องรอ ไม่เข้าใจว่า รอก็คือเทรดเหมือนกันอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เลยพอมาเรียนกับพี่ตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่หนู เข้าใจแล้วว่า มันมีจังหวะให้เราเข้าทุกทุกวันแหละวันหนึ่งมันมีทุกวันไม่ต้องรีบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเอาให้ เขาเรียกว่า เงินทุนมันยังอยู่ดีกว่าแล้วก็กำไรทุกวันกำไรสม่ำเสมอเงี้ยสำคัญกว่าค่ะหนูว่าตอนนี้สำคัญสุดเพราะว่าถ้าหนูอยากจะเป็นจะเทรดแบบยั่งยืนอันนี้น่าจะสำคัญสุดอืม <laughs> ก็เนื้อหาการเรียนการสอน มันเยอะดีค่ะ <laughs> มันเยอะมันเยอะมันเยอะมากมันเยอะมากแต่มันดีคือถ้าใครทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยอย่างนี้ละกันแล้วก็ มันการบ้านมันทำให้ฝึกวินัยด้วยอ่ะอืมฝึกวินัยฝึกประสบการณ์ก่อนที่จะแบบไปเสียให้เงินให้ตลาดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็รู้สึกว่าเหมาะสมแล้วก็ควรต้องเป็นอย่างนี้แหละถ้าเกิดอยากจะเก่งมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเยอะอย่างเงี้ยค่ะอืม อือฮึกุศโลบายที่ให้ส่งกันบ้าน ก็ดี คือดีหมายความว่ามันไม่มีใครทำไงแล้วพอแบบพอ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 มันมีคนที่เราให้ส่งกันบ้านได้ตรวจได้ว่าเรา ไม่ดีตรงไหนหรือผิดตรงไหนหนูว่ามันดีมากอยู่แล้วอะค่ะดีแล้วค่ะอืม เออ เนื้อหาความรู้ใช่ไหมคะ พอไหมที่จะเอาไปทำอาชีพก็พอพอค่ะยิ่งคนที่ถ้าเกิดว่าไม่เคยเทรดมาเลยอะ หนูว่าเขาน่าจะได้ประโยชน์เยอะอยู่ เพราะว่า เขามันน่าจะคุ้มมากเลยเพราะเขาไม่เคยต้องเสียไปกับตลาดเหมือนหนู <laughs> คือหมายความว่าก็โอเคเสียเงินมาเรียนเริ่มต้นจากศูนย์ได้ทำกันบ้านมีอาจารย์มีพี่พลให้ปรึกษาเงี้ย ดีออกนะโอ้ หนูงมมาเองตั้งนานอะไรเงี้ยอืม หมายความว่าถ้าเกิดว่าจะวิดีโออย่างเดียวแล้วไม่ได้โค้ชกับพี่อย่างเงี้ยเหรอ หนูว่ามัน ก็ได้แต่เขาก็อาจจะไม่ได้ใน แล้วเขาต้องส่งกันบ้านไหมอะ คะ ถ้าเขาไม่ได้ส่งกันบ้านมันก็จะไม่ดีนะหมายความว่ามันก็จะ <laughs> มันก็จะไม่รู้อยู่ดีว่าตัวเองผิดหรือเปล่าอ่ะมันก็จะไม่ไม่มีใครมาไกด์อ่ะคือ ดูวิดีโอมันก็ได้ระดับหนึ่งอาจจะได้สัก เท่าไหร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ แต่ถ้าเกิดมีพี่แบบ สอนหรือเข้าไปเรียนกับพี่โค้ชอะไรเงี้ยก็จะได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ อืม คือบรรยากาศการเรียนกับพี่พลนะคะ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพราะว่าเหมือนได้ยินมาตลอดว่าดุเออก็ก็กลัวนิดนึงแล้วก็ <laughs> แล้วก็ เอ่อวันนั้นก็คือก็คือใช่มันก็ต้องตื่นมาตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าคนอื่นแบบพอถึงเวลาเรียนทุกคนก็มา morning อะไรกันเรียบร้อยแล้วในห้องอะไรเงี้ยหนูว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่ารักแล้วพอเข้าไปเรียนจริงๆ ตอนแรกก็มั่นใจนะว่าเราก็ทำมาดีแล้วอะค่ะเอาจริงๆหนูก็มั่นใจว่าหนูก็ win rate ก็โอเคนะแต่พอไปถึงมันก็อ้าวคือกูทำผิด <laughs> คือหมายความว่ากูเข้าผิดหมายความว่าเข้าสวนทางนี่นาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าก็คิดว่าตัวเองได้แล้วเข้าใจแล้วก็ยังผิด เออแล้วก็ได้เห็นว่าของคนอื่นเขาก็คือได้เห็นความตั้งใจของคนอื่นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง ตั้งใจกว่านี้อ่ะเออค่ะ ดีค่ะมันเป็นบรรยากาศที่ที่ไม่น่าจะหาได้ง่ายๆอืมเพราะมันเหมือนกับว่ามันทุกคนก็มีจุดหมายเดียวกันคืออยากจะเทรดเก่งขึ้นอืม <laughs> ถ้าเรียนกับพี่พลแล้วเข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้น อันนี้จริง คือมันจะพัฒนาให้มันเป็นอย่างนั้นได้อย่างนี้แล้วกันไม่ไม่ได้โม้นะเขาก็เขาเขาก็เข้ากันได้อย่างนั้นนี่คนที่เรียน <laughs> คือหมายถึงเพื่อนๆในคลาสก็เข้าได้หนูก็เข้าได้คมขึ้นเออขนาดตัวเองไม่คิดว่า จะทำได้ก็ยังทำได้เออคือหนูว่า หนู confirm ว่าจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แล้วกันอืมแต่ต้องขยันทำการบ้านแล้วก็ฝึกนะคะ อืม มันหนูรู้สึกว่า ถ้าจะเข้าได้คมพุ่งหรือ stop สั้นอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนพี่อ่ะคือเหมือนกับยังไงเดียเหมือนพี่แบบยื่นความรู้มาให้แล้วจะเอาไหมอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยเออเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ว่าพี่สอนแล้วจะได้ทุกคนมันต้องฝึกด้วยค่ะอืม <laughs> อืมหนูเข้าหนูรู้จังหวะเข้ามากขึ้นหนูรู้ว่าตรงไหนมันจะขึ้นมันจะลงประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนหนูหนูเทรด pullback แล้วก็เหมือนพี่ตามพี่แล้วก็เทรดเขาเรียกว่าไง break out อะค่ะอืม ก็เขาเรียกว่ามันก็ดีขึ้นมากเลย จากที่ไม่รู้อะไรเลยก็มันดีขึ้นมากมีประโยชน์มากขอบคุณค่ะ หนูว่าพี่ภายนอกเหมือนจะดุแต่ว่า เอาจริงๆพี่คงอยากให้คนเทรดได้มั้งหมายถึงว่าคงอยากให้นักเรียนเทรดได้มั้งพี่ถึงไม่งั้นพี่คงไม่มา <laughs> เสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะอืม เทรดเองก็น่าจะได้เงินเยอะแล้ว ถ้าให้เดาอืมแต่เหมือนกับว่าพี่ก็น่าจะ เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนมีความเป็นอาจารย์อยู่ในตัวสูงอ่ะอืมก็เลยแบบอยากให้นักเรียนที่มาเรียนด้วยได้ ได้ในสิ่งที่ควรจะได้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 แบบ ไม่เอาเงินไปเสียให้ตลาดได้ได้ ทำสิ่งที่พลาดให้ดีขึ้นเลยประมาณอย่างเงี้ยอืมหนูว่าพี่มีความเป็นอาจารย์สูง จากวิธีการสอนนะคะอืม ถ้าจะให้ พูดชวนคนอื่นมาเรียนหนูรู้สึกว่า คือการที่หนูจะแนะนำอะไรใครให้มาเรียนเนี่ยหนูก็ต้องมั่นใจว่ามันดีแล้วแล้วหนูลองมาแล้วด้วยไง ก็คือดีจริงพี่พลก็มีตัวตนจริงเทรดได้จริงสอนแล้วก็พัฒนาการเราก็ดีขึ้นจริงเนี่ยค่ะ แล้วก็พี่พลเนี่ย ข้อดีเลยคือพี่พลพูดเข้าใจง่ายพูดให้เรื่องง่ายๆมันเอ้ยพูดผิดพูดให้เรื่องยากๆมันเข้าใจง่ายได้เออแล้วก็สอนจากประสบการณ์จริงคือ ข้อดีของพี่ของคอร์สพี่พลถ้าเทียบกับคนอื่นเลยคือเน้นทำการบ้านเน้น เน้น ให้เราฝึกวินัยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะหนูว่านั่นคือจุดสำคัญสุดที่คอร์สอื่นไม่มี แล้วก็ถ้าเกิดกลัวว่าแบบจะโดน หลอกหลอกขายของแล้วพี่ก็ไม่เคยขายอะไรเลยนะ หมายถึงพี่ก็ไม่เคยขายอะไรเลยนะเออแล้วก็มีแต่สอนอย่างเดียวอ่ะอืมหนูว่ามันก็ดีที่สุดแล้วไหม เท่าที่หนูรู้จักตอนนี้อ่าค่ะ ถ้าอยากเทรดอย่างยั่งยืนก็แนะนำให้มาเรียนดีกว่า อย่าอย่าอย่าลองเองแล้วขาดทุนเยอะเหมือนหนูที่ผ่านมาค่ะ อืมอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีคนเอาก๊อปไปสอน คือเราก็ต้องเรียนกับตัวจริงดีกว่าไหมอะ <laughs> ก็ต้องเรียนกับของ original ค่ะ อืมเพราะว่า จากประสบการณ์ที่พี่พลสอนมาหรือเทรดมาก็ ไม่รู้ถ้าเป็นหนูหนูก็จะเลือกเรียนกับคนที่เป็น original นะอืม สำหรับรุ่นน้องที่กำลังจะมาเรียน คือจ่ายตังค์เรียนไปแล้วแล้วก็ได้วิดีโอไปแล้วอะค่ะ คือ ตั้งใจฟังวิดีโอให้จบสองรอบ สองรอบนี่คือสำคัญมากสองรอบ ถ้าได้สองรอบแล้วก็ได้ทำกันรีบส่งทำการบ้านส่งมันก็จะได้อะไร มากกว่าคนอื่นแล้วก็จะไม่รู้สึกว่าแบบตามเพื่อนไม่ทันอ่ะ อืมแล้วก็อย่าเสียโอกาสที่เหมือนจ่ายเงินมาแล้วเพราะว่าคุณกำลังจะ <laughs> กำลังจะ ได้เขาเรียกอะไรนะได้สิ่งที่ดีๆที่สุดในชีวิตอย่างนี้ละกันแล้วก็ได้ได้ได้วิธีหาเงินที่ จะเป็นเทรดเดอร์ได้อย่างยั่งยืนนะหนูว่าถ้าเกิดตั้งใจทำการบ้านแล้ว วีโอจบสองรอบ <laughs> เพราะมันจะมีมาอีก ค่ะ